สามสี่
สวัสดีค่ะ ชื่อเทย่านิโคลพัฒนาพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเทย่าค่ะ Miss Maxim Angel เบอร์ศูนย์สี่ค่ะ
เอ่อเทย่ามีแรงบันดาลใจอะไรในการประกวดครั้งนี้ครับ
แรงบันดาลใจเหรอคะ ก็มีพี่ชักชวนด้วยแล้วก็คิดว่าเออหาประสบการณ์ใหม่ๆ ครั้งแรกในชีวิตก็เลยลองมาทำดูค่ะ
ตอนนี้เรียนที่คณะ
เรียนอยู่ค่ะ อยู่ เอ แบค ค่ะ ปีขึ้นปีสาม
คณะอะไร
Art Eng ค่ะ
คาดหวังอะไรจากการประกวดในครั้งนี้
คาดหวังหรือเปล่าอ่าก็คาดหวังว่าทำให้ดีที่สุดถึงจุดไหนก็คือจุดนั้นนะคะ ก็ก็ทำให้ดีที่สุด
ประทับใจอะไรในการประกวดครั้งนี้เป็นพิเศษบ้างครับ
ประทับใจในการประกวดครั้งนี้อ่าได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆ ได้รู้จักสังคมใหม่ๆอ่ามีอะไรให้เรียนรู้มากขึ้น เป็นเป็นอ่าเขาเรียกเป็นวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่ที่มาอยู่ตรงนี้ก็จะต้องต้องเรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างค่ะ
แล้วเพื่อนที่ประทับใจที่สุดสนิทที่สุด
ประทับใจที่สุดสนิทที่สุดน่าจะเป็นแพทนะคะ <laughs> เพราะว่าเลขติดกันตั้งแต่รอบห้าสิบพอมารอบนี้ก็ต่อกันอีกอะค่ะ คือเขาเป็นคนตลกตลกก็เลยคุยกันง่าย
วันนี้แพทไม่มาจะฝากอะไรถึงเขาไหมครับ
อืมแพทไม่มาจริงๆแพทมาวันนี้แต่ว่าพอดีคุณแม่ไม่สบาย ก็ฝากบอกว่าพรุ่งนี้ก็ทำให้ดีที่สุดละกัน
สมมติว่าวันที่สิบสองเนี้ยได้รับตำแหน่ง Miss Maxim คิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปหรือว่าจะมีอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษ
ชีวิตเปลี่ยนไปไหมคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับตัวเองมากกว่า แต่ว่าเอ่อที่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 จะทำให้ดีก็คือดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะ แต่จะเปลี่ยนไปไหมมันขึ้นอยู่กับตัวเอง เราก็ยังไม่รู้อะค่ะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์กลับมาจะเป็นยังไงอะค่ะ
หนักใจอะไรเป็นพิเศษไหมครับในวันที่สิบสอง
หนักใจเหรอคะ หนักใจหนักใจเรื่องหุ่น หนักใจใส่ชุดว่ายน้ำอะค่ะ ครั้งแรกมันจะยัง ยังเกรงๆอยู่ก็เลยไม่รู้ว่าถ้าใส่ออกมาแล้วไอ้คนมองจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย น่าจะหนักใจเรื่องนี้เป็นเป็นที่สุดอะค่ะ
คิดว่าเสน่ห์ของเทย่าอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนหรอ บางคนก็บอกว่ายิ้มนะคะ เวลายิ้มแล้วจะหวาน แต่ถ้าไม่ยิ้มแล้วน่าจะดุอะค่ะ น่าน่าจะเป็นตรงนี้มากกว่า
แล้วนางแบบซูเปอร์โมเดลในในใจของเทย่า
พี่ฟอนต์เพราะว่าหน้าเหมือน <laughs> ชอบพี่ฟอนต์เพราะว่าพี่ฟอนต์หน้าเหมือน แต่ว่าถ้าเกิดซูเปอร์โมเดลจริงๆเลย คงต้องยกให้พี่ลูกเกดอะค่ะ เพราะว่าเคยไปดูเขาเคยไปดูเขาเดินแบบหลายครั้งแล้วแบบเก่งค่ะ
อยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะตัดสินใจเข้าประกวดปีหน้าว่ายังไงบ้างครับ
ตัดสินใจเข้าประกวดเหรอคะ ก็ลองมาดูนะคะ คือทำอะไรใหม่ๆ คือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถ present ตัวของเราออกมาได้
ขอถามเรื่องส่วนตัวบ้างนะครับ ดาราชายที่ชอบ
ดาราชายที่ชอบพี่เคนธีรเดช
เพราะว่า
โอ้ย smart <laughs> ไม่มีที่ติแล้ว
แสดงว่าสเปคผู้ชายที่ชอบก็น่าจะเป็น
<laughs> ประมาณตี๋ๆขาวๆอะค่ะ คือดูสะอาดโอเคแล้ว
แล้วนิสัยผู้ชายที่ไม่ชอบเลยล่ะครับ
นี่สินินทาผู้หญิง ขี้โม้ ขี้โม้ว่าตัวเองแบบฉันเลิศฉันดีอะไรเงี้ยไม่ชอบเลย
ถ้าผู้ชายเดินมาเนี่ยจะมองส่วนไหนของผู้ชายเป็นส่วนแรก
อืมมองส่วนไหนของผู้ชายเป็นส่วนแรกไม่ได้มองส่วนไหนคือมองตั้งแต่ท่าที่เขาเดินมาการแต่งตัวมากกว่าจะจะไม่มีสเปคว่าว่าจะมองตรงไหนเป็นส่วนแรกเพราะผู้ชายไม่มีให้มองอะค่ะไม่ไม่รู้จะมองตรงไหน
ระหว่างนิสัยหน้าตาฐานะนะครับจะพิจารณายังไงครับ
ตรงๆเลยก็คือจริงๆแล้วนิสัยควรจะมาก่อนแต่ทุกคนต้องเป็นสเปคเดียวกันว่าหน้าตาควรจะมาก่อนว่ามันคือสเปคเราไหมแล้วหลังจากนั้นเราจะไปดูนิสัยว่าเข้ากับเราได้หรือเปล่าอะค่ะ
ที่ถามมาทั้งหมดเนี่ยสเปคในผู้ชายเจอหรือยังครับ
เจอหรือยังหาอยู่ค้นหาอยู่ค่ะแต่ยังไม่เจอเลย
ประกาศผ่านกล้องได้เลยครับ
อากาศยังยังไม่เจอค่ะยังไม่เจอยังหาอยู่
อ่ะคำถามลับเฉพาะเลยนะครับ first kiss ครั้งแรก
First kiss ครั้งแรกเอากับใครคะพ่อแม่หรือว่า <laughs> เวลา First kiss ครั้งแรกก็ตั้งกับคุณพ่อค่ะพ่อกับแม่ตั้งแต่เกิดมาเขาก็ต้อง First kiss กับเราละ
โอเคงั้นช่วยฝากผลงานหรือไม่ก็ฝากการประกวดในรอบชิงชนะเลิศ
ก็ฝากด้วยนะคะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็เหมือนตั้งใจคืออะไรที่ตอนแรกไม่ได้คิดจะมาทำเพราะแต่ว่าพอเรามาถึงจุดนี้แล้วก็เหมือนเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็ฝากด้วยนะคะ